เชิญ
แต่พี่กลับไปคบกับเราไม่ได้แล้วแหละ
ตบมือให้ใครเนี่ย
ตอนเนี้ย
ตบมือให้ลาไปก่อนอ๋อ
พี่คบกับพอใจแล้ว
พระก็ใช้สาธุนะครับตบมือให้พระเสยอยู่นี่กันละ
โทษนะ
สาธุ1 2 3เชิญตากล้องข้างบนนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะลงไปถ่ายข้างล่างนั่งระหว่างท่านคณบดีเลยนะ
ไม่ ยังไงองุ่นก็ไม่ยกโทษให้
ท่านก็ขยับไปนั่งมุมอื่น
วันนี้เราต้องตายกันไปข้าง
ชมรมศิลปะถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับ
อะไรฮะ เดี๋ยวพวกเราอย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวพระอาจารย์ขออนุญาตถ่ายภาพรวมก่อนเขานิยมอย่างนั้น
ใช่ใช่
ถ่ายจากข้างบนลงไปเราจะได้ถ่ายกันทุกคน
ถึงองุ่นฆ่าพี่อ่ะ พี่ก็กลับไปรักองุ่นไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ก็ตอนนี้พี่รักพอใจไปแล้วอ่ะ
พี่รบกวนนิสิตแถวสองหลัง สองหลังนะครับสองแถวหลังสุดนะฮะด้านหน้าครับเรียนเชิญด่วนเลยครับมาเลยครับลุกเลยครับ
นิดนึงนะครับคนเก็บโน้ตบุ๊กให้พระอาจารย์ก็ของพระอาจารย์จะวางให้บนโน้ตบุ๊กเลยนะครับ
แมนดีชอบค่ะ
อย่าลืม
มาเลยครับมาเลยครับนิสิตมาเลยครับ นิสิตด้านหลังด้วยนะครับเรียนเชิญเลยครับได้ประมาณ20คนนะครับด้านหน้า
ไป
มานั่งข้างหน้าให้เต็มใช่ไหมฮะอาจารย์
นะครับ
ภาพจะได้สวยเดี๋ยวอาตมาช่วยจัดเนาะ
เดี๋ยวนะน้องกระเทยงง
ลาอาจจะจ้อจ้ำนิดนึง
ตกลงอะไร
โอ
เรื่องเป็นยังไง
้
ไม่มีอะไรหรอกค่ะองุ่นแค่แกล้งพี่คันเทพเขาเล่นนะคะ
อาตมาเกือบได้มารับปริญญา แถวแถวสกลนะฮะแต่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยละ
จริงๆก็จะมาแจกการ์ดเนี่ยแหละค่ะ แต่เห็นว่า
เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
พี่คันเทพเขาตั้งใจแกล้งองุ่นขนาดเนี้ยก็เลยเล่นกลับด้วยซะหน่อย
นะ แต่ว่าเขาก็ไม่ไปนั่นนะฮะ
ไม่โกรธกันนะคะ
ท่านนั่งข้างๆอาตมาเลยนะอาตมานั่ง ตัวเดียวดีกว่าท่านมาหลายคนนั่งลำบาก
จะไหม้หมดหลังขนาดนี้ไม่ให้
นั่งหลังดีกว่าแล้วแต่ท่านนะ มันไม่มีใครครบอย่างนี้หรอก
เยาเล่นนะคะ
โอ้ยนั่ง
อย่าลืมไปงานแต่งนะคะ
เงาไปนอนกันเลย
ขอตัวกันนะคะ
จ้ะ
อ่ะเราจะถ่ายทั้งหมด 5-6 แอคด้วยกันนะแอคที่ 1นั่งธรรมดายิ้มยิ้ม
ขี้แกล้งเหมือนเดิมเลย
ยิ้มเป้ยๆ เรียนให้จบเด้อแสดงมาปัจฉิมนิเทศเด้อโอ้ยอยากมาเบิ่งงานรับปริญญามวนเด้
เพราะจ๋าไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้วนะ
นี่ขนาดไม่ได้คิดอะไรแล้วนะยังจำแม่นเลยว่าเขาขี้แกล้งอ่ะ
มักตอนเขาเจ้าบูมไหม จักเว้าอย่างดอก ได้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 
เป็นไงคะน้องขั้นเทพต่อไปนี้นะคะน้องขั้นเทพจำไว้เลยนะคะ
จักเว้าอย่างเขาเจ้าก็สิฮู้เขาเจ้าแล้วเนาะ
ถ้าเราเนี่ยจำเรื่องแฟนเก่าได้
ยิ้มนะจ๊ะถ่ายรูปไปนั่งไม่
อยู่กับเรื่องแฟนใหม่
ต้องยิ้มด้วยนะถ่ายรูปนะไม่ใช่นั่งรอบริจาคเลือดยิ้ม บริจาคเลือดก็ต้องยิ้มฮะคนเดียวช่วยได้4 คน3
จ๋า